สวัสดีแม่เอาบองโปนกดแจกรุ๊ปเนี่ยบัดนี่ก็ มาหาจับปลานะพี่น้องนะฝนตก ตอนเย็นนะพี่น้องมา ไปกันเลยพี่น้อง นี่นะอาวุธเรานะ ไม่รู้มันจะมีหรือไม่มีนะพี่น้องนะ หาดูไปเรื่อยๆนะ โอ้มีเสียงกบด้วย ไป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  โอ้ฝนดีนะ โอ้มันจะได้กินบ่วันนี้ โอ้โห เห็นน้ำคุ้นๆแล้วพี่น้อง นี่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  ไหนอ่ะ ไหนฮะเห็นแต่น้ำมันคุ้นนะ ได้ยินเสียงนะพี่น้องนะ โอ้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  ไหนไหน ไม่เห็นนะ มาพี่น้องมาดูใกล้ๆมันเป็นอะไร โอ้มันเป็นปลาหมอพี่น้อง โอ้โหปลาหมออ้วนๆเลย ไหนที่เราใส่อ่ะ โอ้ฝนตกดีนะบ้านเรานี่ ไหนอ่ะ ฝนตกตอนไหนอ่ะ มันไม่ใช่น้ำเขื่อนเหรอ โอ้ได้ปลาหมอนะพี่น้องนะ เอา ไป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  เห็นมันคุ้นๆนะ ก็ หากินตาม ชนบทนะ มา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 เป็นเพื่อนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเห็นแต่หอยเชอรี่นะ อุ้ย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  ปลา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 พี่น้อง ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไหนอ่ะไปไหนแล้ว โอ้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 ยไปแล้ว อด หายเลย น้ำมันขุ่นนะพี่น้องนะ นั่น โอ้ถ้าได้ที่ไอเขาเรียกอะไรนั่น ตายเลย หายแล้ว น้ำมันขุ่นนะมองไม่เห็นนะ เสร็จ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว พี่น้อง พี่น้อง ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ บ้านเรานี่อุดมสมบูรณ์ดีนะ ปลาช่อนนะพี่น้องนะ เมื่อกี้ก็ปลาเข็งนะ โอ้ย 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 ไหนอะ โอ้ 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 ไม่เห็นนะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้อะ น้ำมันขุ่นเกินพี่น้องเอ้ย โอ้ บ้านเราก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีนะ ยังมีน้ำ มีปลา มีอะไรนะ ไม่เห็นนะ โอ้ หอยเชอรี่มันเยอะวะ ไฟก็จะหมด หายเลยเมื่อกี้อะ ตัวไม่ใหญ่นะเมื่อกี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้ำมันใสก่อน มาหาใหม่อีก โอ้ย นี่มันใช่ขึ้นไปเต็มทุ่งเลยบ่ปลานี่ ปลามันออกจากสระนะพี่น้องนะ โอ้ ตรงนี้มีน้ำขุ่นด้วย โอ้ย ไม่ใช่ ใช่ปลานะ โอ้ ได้ยินแต่เสียงกบ เสียงเขียดนะ โอ้ บ้านเรานี่ก็ยังดีเนาะ ยังมีที่หากินนะ เงียบเลยนะ หมดแล้วมั้ง มันจะหมด โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อน พี่น้อง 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 ปลาช่อน โอ้ พี่น้อง ปลาช่อนใหญ่ โอ้ โอ้ แน่นอน โอ้ โอ้ เสร็จ เสร็จ โอ้ แจ๋ว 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 พี่น้อง โอ้ แจ๋ว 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 ไป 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 หาอีก มันจะออกมาเยอะแน่เลยนี่ มันออกจากสระนี่ ไหนตัวเล็กเมื่อกี้หายไปไหนแล้วน่ะ เราจะออกไปทางไหนอีกทีนี้อะ เดี๋ยวมาให้น้ำมันใสก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวค่อยมาลงใหม่นะ หรือมันเพิ่งจะออก หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยากหลาย ยากหลายเลยครับ ยุคโควิดนี่ โอ้ ปลาเข็ง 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 หาเก็บหอยเชอรี่ขายแลกข้าวสารนะพี่น้องนะ อู้ ยุคโควิดนี่ลำบากนะพี่น้องนะ ยังดีที่มีหอยเชอรี่ให้เก็บขายนะพี่น้องนะ ไม่ได้ปลาก็เก็บหอยนี่แหละ พอได้ขายซื้อข้าวสารกรอกหม้อนะ โอ้ ลำบากเหลือเกินนะ ยุคโควิดนี่ ข้าวสารแพงนะ แต่ข้าวเปลือกนี่มันถูกนะ ไม่รู้จะเจอปอบไหมพี่น้องนี่ มาเก็บหอยดึกๆ นี่ ปอบก็กลัวนะพี่น้อง ก็ฟังเสียงลมไปก่อนนะ กับบรรยากาศทุ่งนายามค่ำคืนนะ ก็ไม่มีเสียงอะไร มีแต่เสียงกบเสียงเขียดนะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่น้องนะ กลัวผีปอบเหมือนกันนะนี่ มันก็เริ่มดึกๆ บ้างแล้ว ทำไงได้เนาะ มันก็ต้องสู้นะ ชีวิตคนเรานี่ ลำบากนะ โอ้ หอยเยอะนะพี่น้องนะ ก็พี่น้องไม่มีก็มาแบ่งได้นะ ไม่ต้องขายแล้ว แบ่งให้เลย ยุคโควิดก็แบ่งกันกินนะ เฮ้ย เสียงอะไรมันเสียงควายร้องนะ เสียงควายใครร้องอ่ะ ควาย มีควายออกเปล่า นั่น เฮ้ย อะไร มานี่ มานี่ เสียงควายใครร้องมา ก็ธรรมดานะครับ อยู่บ้านไม่ได้ เมียไล่ให้มาหาของกินครับ อยู่สบายๆ ดูทีวีเหมือนชาวบ้านไม่ได้ เมียบ่นครับ ก็ต้องออกมาหากินนะ ไม่รู้มันจะบ่นอะไรของมันนักหนา